มาฟังระบบเสียงช่างชาญ 12 โวลต์นะครับ ชุดนี้เป็นชุดแรกนะครับ ที่ผมทำเป็น power ตัวแรกนะครับ เมื่อประมาณ 8 ปีที่แล้วนะครับ power ตัวนี้ เป็น power ระบบ 12 โวลต์นะครับ วันนี้เอามาเช็ค sound นะครับ เดี๋ยวพาไปดู power นะครับ ป๋าหวังนะครับนี่เจ้าของรถนะครับ มาจากดงบังนะครับ เอามาให้เช็ค sound ให้ นะครับ ตั้งแต่สมัย CS เลยนะครับ CS จนเรามาเป็นCW แล้วนะครับตอนนี้ ตู้เบสก็มี BV ช่างน็อตแล้วก็ทั้งหมด แล้วก็เป็นแผ่นดินไหวของผมเองนะครับ ตู้ช่างน็อต BV 2ใบนะครับ แล้วก็แผ่นดินไหวผม4ใบ power นะครับ ตัวล่างนี่ก็จะเป็นแท่นแรกที่ผมทำนะตั้งแต่สมัยสติกเกอร์เลยนะครับ CW นะครับ แล้วก็มาเพิ่มเสียงกลางนะครับ เพิ่มเสียงกลางไป2ปีที่แล้วนะครับ ใช้แค่นี้นะครับ power 2แท่นนะครับ เป็นระบบ 12 โวลต์นะครับ ไปครับ power มีปัญหาข้างหนึ่งนะครับ ผมดัน6ใบเลยครับ ข้างเดียว6ใบเลยนะครับ จัดให้ป๋าเลย จัดโหดๆไปเลยครับ เพราะว่า ต้องได้ออกงานแล้วนะครับ เย็นนี้ ซ่อมไม่ทันแล้ว ดันเบียดข้างเดียว6ใบเลยครับ แกทำกับผมไปตั้งแต่2x2ครับ ตอนนี้เป็น6x6แล้วโอ้ป๋าหวังป๋าหวัง ป๋าสังจัดเต็มแล้ว เดี๋ยวมีเต็มระบบครับป๋าบอกเดี๋ยวหารถมาทำเต็มระบบสักคัน <laughs> อันนี้เอาเรียกน้ำย่อยไปก่อน ถือว่าใช้งานได้นานมากครับชุดนี้ ถือว่าเป็น power 12 โวลต์แท่นแรกของผมเลยนะครับแท่นนี้ จำได้ดีเลยครับ กล่อง power แฟนซื้อให้เป็นของขวัญวันเกิดนะครับ กล่อง ก็เลยทำเป็นระบบ 12 โวลต์แท่นแรก แล้วก็ป๋าแกมาเห็นแกก็เลยซื้อไว้เมื่อ 8 ปีที่แล้วนะครับ ก็ยังดังแจ๋วเหมือนเดิมครับตอนนี้แต่ว่าข้างหนึ่งรู้สึกว่าจะมีปัญหานะครับไม่ดัง ก็เลยจับมัดรวมให้แกเลยครับ6ใบครับข้างเดียว โลจิโอไม่รู้อะ <laughs> ป๋าบอกพังเป็นพังนะครับจัดให้ครับ เอาให้มันรู้กันไปเลยครับผม ยังดังดีเหมือนเดิมนะครับชุดนี้ เดี๋ยวพามาดูขุมพลัง โอ้ตาแดงมากๆเลยเว้ย ดังข้างเดียวนะครับเปิดข้างเดียวอีกข้างหนึ่งไม่ได้เปิดนะครับ ข้างหนึ่งน่าจะมีปัญหา นะครับ mix ก็ไม่มีอะไรมากมายครับเครื่องปรุงคอร์สบ้านๆ mix บ้านๆ ไฟนิ่งๆครับ คันนี้เป็นไดชาร์จ140 แอมป์นะครับ หรือว่ากินกระแสน้อยมากนะครับทั้งชุดนี้ไฟเหลือๆเลยครับ140 แอมป์เหลือๆ เดี๋ยวพามาดูด้านหลังครับพ่วง6ใบจริงๆนะครับ ครับมัดรวมกันเลยครับเนี่ย รวมเลย เอาทางนี้ไม่ได้ถอดเลย ทางนี้ก็ได้ถอดออก ทางนี้ก็ได้ถอดออก
ถอดตัวไหน
นี่แม้สเปคคอนมันก็ถอดออกข้างเนี่ย
เนี่ย
ได้ต่อปะ
ไม่ได้ถอดเนี่ยล่ะ
เนี่ย
ไม่ได้ถอด
โอ้โหเขาพ่วงมาพี่เลย โอ้นี่ ชุดนี้ โอ้ยมันถอดออกอ่ะนี่ อันนี้เป็นอีกฝั่งหนึ่งนะครับโอ้ยอันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้ไม่เกี่ยว ทีแรกว่าจะพ่วงก็เลยไม่ได้พ่วง เอาชุดนี้มาเลย เอาเซตนี้มาพ่วงตรงนี้เลย ตรงนี้นะครับ ก็คือ3ใบนี้ปกติมันจะอยู่อีกข้างหนึ่งอยู่ข้างซ้ายก็เลยยกทั้งเซตนี้มาพ่วงกับข้างขวานะครับ ก็คือ6ใบนะครับ6ใบ6ใบ อันนี้ป๋าแกมาให้ตีให้แต่ว่าผมไม่รับทำแล้วแกก็เลยไป จัดตู้ช่างน็อตมานะครับ กลางแหลมชัดๆใสๆครับ ผ่านไป8ปี ใสแจ๋วเหมือนเดิมแต่กลับมาอลังการกว่าเดิม ล่าสุดที่ผมหยุดทำเครื่องเสียงไปแกทำถึงชุด4x4 นะครับ ก็ไปเพิ่ม เบสช่างน็อตไปอีก2ใบนะครับ ก็เป็น6ใบ เสียงกลางตู้เดียว4ใบนะครับ ตู้ CS จะเป็น4ใบแล้วก็มาแยกซ้ายขวาอีกเป็น6ดอกนะครับ กลาง 6ดอกแหลม6ดอกเบส6ใบครับเป็นชุด6x6ครับตอนนี้ power 2แท่นเป็น CW 402D ทั้ง2แท่นนะครับ โอเคนะครับผมสำหรับวันนี้ก็รีวิวให้FC ได้ชมเพียงเท่านี้ครับ เงียบกริบนะครับ เวลาเพลงหยุดไม่มีจีฮัมนะครับผมถือว่าโอเคเลย รอบเครื่องปกติครับไม่ได้เร่งนะ นี่ครับฟังเลย รอบเครื่องเงียบๆเสียงจีฮัมก็ไม่มีนะครับ เงียบกริบนี่ครับเครื่องรถ ปกติครับ เอาละปะ <laughs> มาฐานไปถือใจไหม โอเคแล้วโอเคโอเค ป๋าสังครับนี่คือ FC ของแท้ครับ ไม่ว่าผมจะย้ายไปไหนตามไปทุกที่ครับป๋าสังเนี่ย ป๋าบอกไม่เอาใครแล้วครับ จะย้ายไปอยู่ไหนป๋าก็จะตามป๋าบอก ป๋ามาไปก้นหูอยู่กันสิน้ำไปก้นหาว่าป๋ามา คนอื่นไม่ถูกใจไหมป๋าโอ้โหขนาดบอกไม่ทำป๋าก็มาเหมือนเดิมครับ จัดให้ป๋าจำๆไปครับผมโอเคครับขอบคุณครับผม